สวัสดีครับ สวัสดีครับ สวัสดีทุกท่านครับ โอ้โห ไม่ชาวบ้านออกมาโพสต์ขนาดนี้ มึงยังจะแถอีก ไหนสิครับ ไม่ชาวบ้านออกโพสต์ขนาดนี้ มึงยังจะแถอีกนะ นะ ไอ้กฎในนิทานเรื่องนี้ ไหนสินะ เอฟ ซี ครับ ล่าสุดนะครับนะ จระเข้นะครับ เอฟ ซี ครับ ออกมาโพสต์นะ เอฟ ซี ครับนะ นะครับจระเข้ออกมาโพสต์ขนาดนี้มึงยังแถอีกนะ เอฟ ซี ครับเดี๋ยวเรามาดูว่าจระเข้โพสต์ยังไงในคดีที่กุมารแคะนะครับ อ่านะครับกับอ่าไอ้กฎในนิทานเรื่องนี้ครับนะจระเข้ที่ครับได้ออกมาโพสต์นะ เอฟ ซี ครับขนาดนี้นะครับมึงยังจะแถแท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 อีก กูก็รู้จะว่าไงแล้วสิ <coughs> นะครับ คดีระหว่าง กุมารแคะโจทก์ จำเลยกฎ นะครับ กฎนะครับ กับคำให้การจากเดิมปฏิเสธต่อสู้ทุกข้อกล่าวหา เป็นรับสารภาพตามฟ้องทุกข้อกล่าวหาเอาไปรับสารภาพทำไมเราไม่สู้ล่ะ โอ้ไปรับสารภาพทำไมล่ะสู้สิวะ ตายแล้วรับสารภาพเขาแล้ววาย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  นิทานนะนิทานนิทานนะนิทาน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  ไปรับสารภาพทำไมวะวาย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  โอ้ รับสารภาพตามฟ้องทุกข้อกล่าวหา อ้างเป็นบุคคลล้มละลายขอความเมตตาต่อศาลวาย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 ตรงเป๊ะ เอ้ยนะครับ นะครับอ้างเป็นคนล้มละลายจำเลยล้มละลายจำเลยล้มละลายนะฮะ จำเลยล้มละลายนะฮะนะฮะนะฮะสินะฮะจำเลยล้มละลายนะฮะ ผมล้มละลายนะฮะ อ้างนะครับต่อศาลว่าตัวเองล้มละลายครับขอความเมตตาต่อศาลนะฮะ อย่าใส่กำไร อี เอ็ม นะคะผมอายมันฮะเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันเดี๋ยวมันจะอ่าล้อผมฮะ มีข้อตกลงกันหลายอย่าง ระหว่างโจทก์กับจำเลย จำเลยจะให้ไลฟ์สดขอโทษโจทก์ในช่องของจำเลย ต้องขอโทษนะภายในสามวันนะ ภายในสามวันนะหวาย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  ภายในสามวันนะ ต้องขอโทษไลฟ์สดเนี่ยเขายื่นมาแล้วนะต้องภายในสามวันนะแจ๊ นะครับ และศาล จะนัดอ่านคำพิพากษาวันที่ยี่สิบเจ็ด ยี่สิบเจ็ดตุลาคมปีแปดสิบ เนื่องจากรอจำเลยปฏิเสธตามเงื่อนไขที่ตกลง กันไว้ในวันนี้ มีโทษปรับค่าเสียหาย ค่าปรับศาล และทำสัญญาวงเงินประกันตัวขณะนี้ถูกคุมตัวไว้ ห้องควบคุมตัวศาล รายละเอียดจะแจ้งให้ทราบต่อไป ตายแล้วตายแล้วรับสารภาพทำไมอะกดรับสารภาพทุกข้อกล่าวหาเลยอะ ทำไมกดทำแบบนี้ล่ะคะปากไม่ไม่เก่งเหมือนอยู่ในโซเชียลทำไมในโซเชียลเก่งเก่ง ฮะ ทำไมโซเชียลเก่งจังเลยฮะ เออเก่งนะโซเชียลนะฮะเดี๋ยวเดียวดายนะบัลลังก์นะฮะ เกิดอะไรขึ้นฮะทำไมไม่ทำไมไม่สู้ล่ะฮะ จริงไหมฮะ ทำไมไม่สู้ล่ะฮะไปรับสารภาพทำไมฮะไม่ปากเก่งเลยนะฮะ พี่คะ โอ้มีคนรับสารภาพฮะไม่มาเลยฮะ นะฮะ พระแม่บางโอนกุ๊กคเนียฮะ มีคนรับสารภาพฮะ ทำไมไม่ปากเก่งมาในโซเชียลเลยล่ะฮะหวาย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  อกอีแป้นจะแตกเฮ้ย อะไรวะ รับสารภาพไปวะ สู้ดิวะ มา สู้ดิวะรับสารภาพไป รับสารภาพไปสู้ดิ แบบนี้มึงต้องสู้สิ จะไปรับสารภาพทำไมฮะ ตอบสิ ออกเห็นออกมานั่งไลฟ์สดหญิงหญิงแก้แก้ผ้าหน้ารอดกันเนี่ย ยังไง ตอบกูดิ อ่อนแอก็แพ้ไป ไอ้ชิบหาย มันจะไป ฮะ ฝากไว้ให้คิดพิจารณาด้วย นะ เออฝากไว้ให้คิดพิจารณา มึงจะไปรับสารภาพทำไม ฮะ ไม่เก่งเหมือนตอนไลฟ์สดเลยนี่หว่า ฮะ ไม่เก่งเหมือนตอนไลฟ์สดเลยนี่หว่า โอ้ ออกมานั่งสถากูบิด กูบิดอะไรอ่ะ บิดอะไร บิดอะไรก่อนกูบิดอะไรก่อนกูถามว่ากูบิดอะไรก่อน ฮะกูเล่าให้ทานกูเนี่ยมึงบิดอะไรมีมึงแหละตอแหลไอ้สัตว์ นะ นะมีแต่มึงนั่นแหละตอแหลไปวันๆออกมานั่งบิดโกโง่ ใส่กำไร อี เอ็ม มึงจะไปกลัวทำไมก็ใส่ไปดิทำไมกลัวขึ้นเครื่องไม่ได้เหรอ ฮะ ว่า ว่าไงว่าไงเธอ หวาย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 ทำไมอ่ะใส่กำไร อี เอ็ม มึงออกมาตอนบ่ายสามโมง ออกมาจากศาลออกมาจากคุกใต้ถุนศาลสามโมงหวาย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  นิทานนะนิทานนะ ออกมาจากคุกใต้ถุนศาลสามโมงหวายหน้าตามึงหมองคล้ำมากเลยหน้าตามึงมันๆมากเลยอ่ะ โกรธ หน้าตามึงดูเศร้าๆว่ะทำไมไม่มีเงินเหรอมีเงินไปแค่สองหมื่นไปบ้าเปล่า นะ มีเงินไปแค่สองหมื่นบ้าเปล่าไปวางมึงวางศาลได้ไงสี่พันมึงไหวปะเนี่ยนี่คือกรรมนะเนี่ยหวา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 ย เออ อะไรวะ นะครับเสียชื่อหมดเสียชื่อทนายอินฟูหมด อินฟู ไม่ได้บอกลูกความหรอว่าคดีนี้ค่าประกันตัวเท่าไหร่ แล้วไปรับสารภาพทำไม ฮะไปรับสารภาพทำไมคะ ถามหน่อยค่ะ รับสารภาพเพื่ออะไรคะสู้ดิคะ ไหนว่าจะสู้ไง รู้แล้วใช่ไหม ว่าอย่านำเสียงใครไปเปิด เข้าใจยัง อย่านำเสียงใครไปเปิดโดยที่ไม่รับอนุญาตเขาฟ้องได้เลยนั่นน่ะ ฮะ มึงเข้าใจหรือยัง แน่จริงเปิดเสียงกูดิอ่ากูจะฟ้องให้เดี๋ยวก่อนนะถ้ากูไม่ฟ้องเลยกูมาได้เลยนะเออแน่จริงมึงเปิดเสียงกูนะกูจะฟ้องมึงกล้าบ้าล่ะ